เปิดวาร์ปแบบมั่วๆ ไอซ์ อภิษฎา เคลียร์ด่วนจีหลังมีเพจเปิดหน้าสามี ลั่นบอกว่าเป็นฝรั่งไง ไม่ฟังกันเลย ใช้ชีวิตเป็นคุณแม่มือใหม่แบบสวยๆเลิศๆอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ดีๆ ก็ไม่วายมีเรื่องมาให้ต้องรีบออกโรงเคลียร์ด่วนๆจนได้สำหรับนางร้ายสายเซ็กซี่อย่าง ไอซ์ อภิษฎา เครือคงคา ที่ล่าสุดก็ได้มีเพจหนึ่งลงข่าวมั่วจั่วหัวชักชวนอ่านว่าเปิดสามีไอซ์ อภิษฎา หลังวิวาหอบไปเลี้ยงตปทแม้ไม่เคยเปิดตัวสามีออกสื่อ ซึ่งจากข้อความดังกล่าวนอกจากจะชักชวนกดเข้าไปอ่านเนื้อหาแล้ว ก็ยังชวนเข้าใจผิดสำหรับคนที่ไม่รู้ที่มาที่ไปอีกด้วยทำเอางานนี้สาวไอซ์ไม่อยู่เช่น ต้องรีบออกมาเคลียร์แบบด่วนๆผ่านทาง ไอ จี Story กันเลยทีเดียว โดยงานนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไอซ์ อภิษฎา ก็ได้แชร์ภาพข่าวจากเพจดังกล่าว พร้อมกับเขียนแคปชั่นแบบติดตลกว่า บอกว่าผู้เป็นฝารั่งงายไม่ฟังกันเลย และนอกจากนี้สาวไอซ์ก็ยังได้ตอบกลับประโยคที่ว่าเห็นมากับตาคุณเขาหน้าเปลี่ยนไปเยอะมาก ด้วยข้อความสั้นๆแต่ชัดเจนว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผิดคนค่า เปิดวาร์ปแบบมั่วๆ ไอซ์ อภิษฎา เคลียร์ด่วนจีหลังมีเพจเปิดหน้าสามี ลั่นบอกว่าเป็นฝรั่งไง ไม่ฟังกันเลยใช้ชีวิตเป็นคุณแม่มือใหม่แบบสวยๆเลิศๆอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ดีๆ ก็ไม่วายมีเรื่องมาให้ต้องรีบออกโรงเคลียร์ด่วนๆจนได้สำหรับนางร้ายสายเซ็กซี่อย่าง ไอซ์ อภิษฎา เครือคงคา ที่ล่าสุดก็ได้มีเพจหนึ่งลงข่าวมั่วจั่วหัวชักชวนอ่านว่าเปิดสามีไอซ์ อภิษฎา หลังวิวาหอบไปเลี้ยงตปทแม้ไม่เคยเปิดตัวสามีออกสื่อ ซึ่งจากข้อความดังกล่าวนอกจากจะชักชวนกดเข้าไปอ่านเนื้อหาแล้ว ก็ยังชวนเข้าใจผิดสำหรับคนที่ไม่รู้ที่มาที่ไปอีกด้วยทำเอางานนี้สาวไอซ์ไม่อยู่เช่น ต้องรีบออกมาเคลียร์แบบด่วนๆผ่านทาง ไอ จี Story กันเลยทีเดียว โดยงานนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไอซ์ อภิษฎา ก็ได้แชร์ภาพข่าวจากเพจดังกล่าว พร้อมกับเขียนแคปชั่นแบบติดตลกว่า บอกว่าผู้เป็นฝารั่งงายไม่ฟังกันเลย และนอกจากนี้สาวไอซ์ก็ยังได้ตอบกลับประโยคที่ว่าเห็นมากับตาคุณเขาหน้าเปลี่ยนไปเยอะมาก ด้วยข้อความสั้นๆแต่ชัดเจนว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผิดคนค่า